กับกรณีที่เมื่อวานนี้นะคะแอนได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องที่นายอี้แทนคุณกับเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยนะคะแม่แท็กทีมกันมาหรือเปล่าดูทำงานสอดประสานกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรออกมาพูดหรือปูดดีกว่าเนาะเพราะเขาไม่ได้พูดเนาะ ออกมาปูดนะว่ามีสสของก้าวไกลนะปลอมลายเซ็นของผู้ช่วยหาเสียงซึ่งในเพจเนี่ยระบุเลยนะคะว่าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อักษรย่อพอสำเภา วันรุ่งขึ้นนายอี้แทนคุณก็ออกมาแฉเลยจ้ะแต่ไม่ได้มีการระบุนะคะที่ชัดเจนเหมือนกับเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรวันนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะแต่แอนย้อนข่าวนิดนึงเนาะกับกรณีที่นายแทนคุณนะคะตำแหน่งก็คือรักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคระหว่างเพศของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้รับข้อมูลว่าสสเชียงใหม่ก้าวไกลเนี่ยปลอมลายเซ็นผู้อื่นแล้วก็แจ้งยอดเงินเนี่ยไม่ตรงกับที่จ่ายมีบางรายเนี่ยนะคะไม่ได้รับเงินสักบาทแต่ถูกสวมสิทธิ์เซ็นชื่อรับเงินซ้ำรายค่ะนำส่งเอกสารปลอมยอดเงินเท็จแล้วก็หลอกนำบัตรประชาชนของผู้เสียหายเนี่ยไปประกอบเอกสารเท็จยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายการลงสมัครสส ให้กกต.โดยไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงโดยผู้เสียหายที่เป็นสมาชิกก้าวไกลเนี่ยนะคะถูกปลอมลายเซ็นแล้วก็นำสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยไปแอบอ้างในการรับเงินค่าจ้างผู้ช่วยหาเสียง โดยได้มีการรับเงินเป็นจำนวน 13,490 บาทแต่กลับไม่ได้รับเงินเลยสักบาทแล้วก็ผู้เสียหายอีก2รายเนี่ยนะคะได้รับเงินมาเพียง 9,000 บาทแต่ถูกทำเอกสารปลอมว่ารับเงินจำนวน 18,020 บาทโดยได้มีการนำบัตรประชาชนของผู้เสียหายทั้ง3รายเนี่ยนะคะไปปลอมลายเซ็นแอบอ้างทำเอกสารเท็จยื่นต่อกกต.ประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยได้มีการรวบรวมหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีกับสสคนนี้แล้วนะคะแล้วก็ต้องการให้ข้อมูลกับนายอี้นะ นอกจากนี้ผู้เสียหายเนี่ยได้นำเอกสารการแจ้งความเนี่ยไปยื่นกับกกต.แล้วนะคะจึงขอเรียกร้องสำนึกจากสสก้าวไกลที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งและกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลออกมาสารภาพและลาออกซึ่งแน่นอนเจ้าตัวก็ดูเหมือนจะรู้ตัวเพราะในเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยเขาระบุอักษรย่อไปด้วยว่าก็คือพอสำเภาเจ้าตัววันนี้ก็เลยออกมานะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้หน้าค่าตาว่าคนไหนอะไรยังไง คนนี้นะคะที่เป็นสสเชียงใหม่นะชื่อของเขาก็คือ นายภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์นะคะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ชี้แจงนะคะโดยบอกว่าตามที่มีอดีตผู้ช่วยหาเสียงบางรายกล่าวหาผมว่าผมเนี่ยปลอมแปลงเอกสารเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งเพื่อนำเอกสารดังกล่าวเนี่ยไปเบิกเงินกับพรรค คุณภัทรพงศ์บอกเลยว่าเป็นความเท็จทั้งสิ้นนะคะ ประการที่1ค่ะ เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งแทบทั้งหมดเนี่ย เจ้าตัวบอกว่าเป็นเงินสดของเขาเองนะคะ ส่วนพรรคเนี่ยได้มีการสนับสนุนเป็นป้ายหาเสียงรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการหาเสียงต่างๆเป็นหลัก แล้วก็มีการสนับสนุนเป็นเงินบริจาคที่ได้รับจากประชาชนที่พรรคเนี่ยจัดสรรให้เท่านั้นดังนั้นค่ะจึงไม่มีมูลเหตุจูงใจใดๆให้ปลอมแปลงเอกสารไปเบิกเงินจากพรรคตามที่ถูกกล่าวหาแต่ประการใดในทางกลับกันค่ะผมจะปลอมเอกสารขึ้นเพื่อเบิกเงินตัวเองไปทำไม ข้อกล่าวหาดังกล่าวจึงเป็นความเท็จทั้งสิ้น ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกกต.จังหวัดนะคะ ซึ่งทางเจ้าตัวเนี่ยคุณภัทรพงษ์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพร้อมนะคะ แล้วก็ <laughs> โอ้ย มีใครนินทาอยู่หรือเปล่าคะ <laughs> พร้อมแล้วก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการการตรวจสอบตามกฎหมายทุกประการ ประการที่2ค่ะ คุณภัทรพงศ์บอกว่าการร้องเรียนที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะ เจ้าตัวเขาสันนิษฐานค่ะว่า อาจเกิดขึ้นจากความไม่พอใจ ของอดีตผู้ช่วยหาเสียงบางคนซึ่ง เขาเนี่ยไม่ได้แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยสส และอดีตผู้ช่วยสสบางคนที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้ชำนาญการสส ทั้งหมดนี้เขาขอยืนยันนะคะว่า ไม่มีเหตุผลหรือแรงจูงใจใดๆให้ต้องปลอมแปลงเอกสารเพื่อเบิกเงินจากพรรคเลยเพราะค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง ล้วนเป็นความรับผิดชอบของเขาเกือบทั้งสิ้น ทุกคนล่ะคะ คิดเห็นยังไงกันบ้างฟังขึ้นไม่ขึ้นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะ